สนับสนุนโดย ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility King Power กู้เพื่อสู้ สินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจจาก เอส ซี บี เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป ช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
พระอาจารย์คะหนูนี่เป็นเด็กวัดเทวราชมาทำบุญตั้งเป็นสิบกว่าปีแล้วนะคะ
อืม อืม
เหรอ
อืม
ตั้งแต่ยัง
ตั้งแต่เด็กๆเหรอ
ตั้งแต่ยังไม่มีองค์เทพทันใจอะ
อืม
แล้วแต่ก่อนตรงเนี้ยก็ไม่มีนะคะ
เฮ้ย
ไม่มีอืม
เออทำไมตอนหลังอะค่ะยังไงถึงได้เปิดให้มีการเข้ามาบูชาพระพุทธจักรพรรดิคะ
ความเป็นมานี่ก็ถือว่ามีความสำคัญนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดของเราเนี่ย
ครับ
อืม
ท่านเล็งเห็นถึงความสำคัญของญาติโยมที่มาวัดนะท่านก็มีแนวคิดว่าอยากจะให้ญาติโยมเนี่ยได้กราบไหว้พระสำคัญท่านก็เลยนำพระพุทธรูปที่เราเห็นอยู่นี่เรียกว่า
อ๋อ
อาองค์บนนะเรียกว่าพระพุทธจักรพรรดิ
โอ
ครับ
ซึ่ง้เป็นพระพุทธรูปแกะสลักงดงามมาก
สวยมากค่ะ
นะ
โอ้
แต่องค์นี้สายมูเขาก็ไม่พลาดเขาก็มาขอพรด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ๋อ อ๋อมาด้วยมาด้วย
ส่วนใหญ่เขามาขอเรื่องอะไรคะ
แต่ส่วนมากที่มาก็จะเป็นเรื่องการงาน
จุดนี้นะคะคุณผู้ชมใครที่ต้องการจะขอพรให้สุขภาพแข็งแรงสายมูอย่าพลาดหนูทราบมาว่าคนมากราบขอพรพระพุทธดาวดึงส์เทวราชส่วนใหญ่มาขอเรื่องสุขภาพ
อืม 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 ใช่ ถูกต้อง
เพราะอะไรเจ้าคะ
ก็พระพุทธดาวดึงส์นี่ถือว่าเป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาท
ครับ
อืม
เป็นพระพุทธรูปสำคัญอีกองค์หนึ่ง ในวัดเทวราชกุญชรของเรา เป็นพระพุทธรูปพระพุทธรูปที่บางครั้ง อ่าเราไม่ค่อยได้เห็นพระพุทธรูปลักษณะอย่างนี้แล้วก็มีความงดงามอย่างนี้ ซึ่งเมื่อก่อนก็ไม่ได้ออกมาให้ญาติโยมได้กราบไหว้อย่างนี้
ครับ
อืม
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดท่านก็อยากจะให้ญาติโยมได้กราบไหว้
อ่า
ก็เลยนำมาประดิษฐานไว้ที่ตึกมวกแห่งนี้เพื่อให้ญาติโยมได้ขอพร
ค่ะ
ในเรื่องต่างๆนั่นแหละแต่ว่าญาติโยมที่มาขอส่วนมากก็ที่ประสบผลสำเร็จส่วนมากจะเป็นในเรื่องของสุขภาพว่าอย่างนั้น
อืม
อันนี้ก็เป็นสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่ง
อืม
ภายในวัดเทวราชกุญชร
ค่ะ
ของเรานะ
อ่านะฮะเพราะฉะนั้นก็มาถึงที่วัดแล้วอย่าลืมเข้ามากราบไหว้กันนะครับ
ค่ะ
เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่งดงามทั้งสององค์ ถ้าได้มากราบสักการะบูชา มีความเชื่อว่าขอพรเรื่องการงานกับพระพุทธจักรพรรดิก็มักจะประสบผลสำเร็จ หรือจะกราบขอพรเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ กับพระพุทธดาวดึงส์เทวราชก็ได้เลยค่ะ
นี่เราจะบอกเลยนะคะวันนี้เรามาถ่ายทำเนี่ยคือวันธรรมดานะคุณผู้ชม
ครับ
คนเยอะมากและนี่เรายังไปไม่ถึงจุดไฮไลท์
ใช่
แต่จุดที่เมื่อกี้เราบอกคุณผู้ชมเนี่ยอีกหน่อยจะเป็นไฮไลท์นะคะเพราะแต่ละจุดเนี่ยไม่ธรรมดาเดี๋ยวจะเป็นไฮไลท์แน่นอนแต่จุดที่หลายๆคนอยากจะมามูเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพระอาจารย์จะได้กรุณาอธิบายขยายความให้เราได้ทราบด้วยว่าที่มามูมูกันเนี่ยเรามูอะไรกัน
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
หมดสัปดาห์หน้าคือหมดหมดเวลาแล้วเหรอ
ใช่ คือวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพามูอ้าวเดี๋ยวกลับขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะ
แล้ว ขอบพระคุณมากคร
และเดี๋ยวัสัปดาห์หน้าขอความเมตตาพระอาจารย์ได้อธิบายให้คุณผู้ชมคุยยกบ้านนะคะค่ะกลับลาเจ้าค่ะสัปดาห์หน้าพี่กอฟยังมีอีกหลายจุดมากในวัดเทวราชแห่งนี้
บ จุดนี้นะ ครับ เออ
และแน่นอนว่าพามาโกยเงิน
เออ
โกยทองโกยความโชคดีได้ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
เออ ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง ธนาคารออมสินมากกว่าธนาคารธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กลัฟ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ายังมีอีกหลายจุดสวยงาม
เหรอ
และที่สำคัญคือเวลาคุยยกบ้านมาเนี่ยเราไม่ได้ให้มูอย่างเดียวเราอยากให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าที่มาที่ไปเนี่ยคืออะไร
ฮะ ต้องดูรายการคุยยกบ้านมูยกสยามเท่านั้น
คุยยกบ้าน มูยกสยามจริงๆนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์หน้ากี่โมงคะพี่ก๊อฟขา
ครับผม จ้ะ อ้าวบ่ายโมงตรงเลยฮะ
ทางช่องไหนคะพี่ก๊อฟขา
อมรินทร์ทีวีนะครับ
นะคะพิธีกรชื่ออะไรคะพี่ก๊อฟขา
เบญจพล
ชลรัศมีแหมรีบรีบรีบอ่ะก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพบกันวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนกับคุยยกบ้าน
มูยกสยามสวัสดีคร
มูยกสยาม พิธีกรัชื่ออะไรนะคะ
บ เบญจพล
ชลรัศมี
เทพทันใจเทพทันใจ
เคล็ดลับมูอันไหนจดไม่ทันสามารถตามรอยการมูไปด้วยกันอีกครั้ง ได้ทาง YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ แล้วอย่าลืมกด Subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
จะมีจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือจุดพลังจักรวาล
แล้วจะบอกว่าตรงอื่นอ่ะพื้นร้อนแต่ในกลมๆเนี้ยไม่ร้อน
ครับ
ห้องนี้เป็นห้องจัดแสดงหุ่นรูปเหมือนพระอริยสงฆ์สิบเก้าองค์ที่
ค่ะ
โอ้ครับ
มีชื่อเสียง ที่อื่นเนี่ยเห็นก็รู้ว่าเหมือนเป็นหุ่นแต่ที่เนี่ยเหมือนองค์จริงๆนั่งนะ
ใช่ อะไร
สำหรับที่นี่เรียกว่าเทวราชเนรมิตการขอพรที่เทวราชเนรมิตเนี่ยเขาจะขอได้ข้อเดียว
Amarin Tiwi.